สำหรับใครที่มองหาผมกระบะแค็ปเปิดได้ของยุโรปนะผมทรงยุโรปนะ แบบว่าเครื่องแน่นๆนะผมเครื่องแรงๆนะ ผมขอแนะนำเจ้าคันนี้เลย แรงๆนะ ผมขอแนะนำเจ้าคันนี้เลย Ford Ranger นะผมเป็น Ford Ranger All New เครื่อง 2.2 เกียร์ 6 speed นะผม เป็นรถปี 2017 เครื่องยนต์ดีเซลนะผม เป็นยังไง มีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า มาที่ตัวหน้ารถนะผมกับเจ้าคันนี้นะ จะออกแบบนะผมออกแบบมาเป็นพลาสติกนะผมตัดกับสีดำของตัวรถทำให้รถคันนี้ดูดุดันดูโฉบเฉี่ยวนะผมดูน่าใช้มากขึ้นนะ ดูแข็งแกร่งนะผมแข็งแรง มา ที่ไฟนะผม ไฟเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะผมคันนี้ แล้วก็มีไฟนะผมสีส้มๆตรงนี้มาเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถตัดกับสีดำคันนี้เลยนะผมคันนี้มา ส่วนล้อคันนี้ผมเป็นล้อเดิมโรงงานเลยล้ออัลลอยเดิมโรงงานผมเป็น แม็กฟอร์ดนะคันนี้ แล้วผมก็ออกมาให้เรียบๆเข้ากับตัวรถนะผมสีดำทั้งคันเลยคันนี้ก็เป็นพลาสติกนะผมนะมา มือจับก็เป็นพลาสติกสีดำนะผม ออกแบบนี่มาเลยสวยๆเลยนะผมกันสาดมีมาให้นะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงด้วยคันนี้ มาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ผมโดนชนโดนอะไรกันมาหรือเปล่านะ ก็มาเปิดกันเลยนะผมนี่โหบอกเลยว่าเม็ดอาร์คนี่เรียงตัวกันสวยเลย คมๆชัดๆเลยคันนี้ นะคันนี้นะผมเป็นรถปี 2017 นะ ก็ดูตรงนี้นิดนึงนะผม รอยนงรอยน็อตนะผมนี่ไม่มีเลยนะ ก็นี่ผมรอย mark ยังอยู่เลยคันนี้ ก็จะบอกไว้นะผมว่ารถทุกคันของสุวรรณโณนะผมชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไฟไหม้นะผมกลับใหม่ไม่มีแน่นอนนะผมรับประกันได้100%นะ คันนี้เป็นแคปเปิดได้นะผมนี่ นะผมสวยมากจริงๆคันนี้ ก็ ภายในนะผมตัวนี้ผมเป็นที่เก็บของนะ ต้องหมุนนิดนึงถึงจะเปิดได้นะผม นี่ผมยังพวกอุปกรณ์อะไรนะผมมีครบเลยคันนี้ ก็ตอนปิดนะผมก็สามารถล็อกได้ก็หมุนไปที่เดิมนะผมล็อกแล้วเรียบร้อย นี่ผมก็มาแม็กไลเนอร์นะผมมาทุกหนักไม่มีเลยนะผมนี่รอยจงรอยเจาะไม่มีเลยนะ ลองดูมาไล่มาผม รอยเจาะไม่มีเลยนะผมแม็กไลเนอร์สวยๆนะผมรอยขีดข่วนนะผมแทบจะไม่มีเลยภายในนะ แทบจะไม่มีเลยนะ ก็ไอตรงนี้จอดอยู่หน้าถนนนะผมก็อาจจะมีขี้ฟงขี้ฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะผม ก็คันนี้สภาพตามการใช้งานเลย มาที่ตัวนะผม นี่ผมก็ดูเลยว่านี่ผมรอย mark นี่ยังอยู่ตรงนี้เลยนะคันนี้รถปี 2017 นะผมเลขไมล์นะผมไม่ถึง 60,000 เลยนะ คันนี้มันสวยจริงๆนะผมพี่เนาะ ว่าคนไหนที่หารถนะผมสายลุยนะผมไปเที่ยวนะผมปีใหม่นะผมขึ้นโค้งขึ้นเขานะบนดงบนดอยนี่คันนี้แบบโคตรเหมาะจริงๆนะแบบว่าขนของไปขนหมูกระทงหมูกระทะไปกินโหสบายใจเลยทีนี้ มาเดี๋ยวเรามาดู option ภายในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่าใช้งานไปดูกันเลยนะผมมาตอนนี้เราเข้ามาในตัวภายในของเจ้า Ford Ranger คันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับกระจกนะผมเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะแป๊บหนึ่งนะ ดูนะผมไปนะครับผม นะแป๊บหนึ่ง นี่เลย ผมเป็นกระจกปรับไฟฟ้าเลยนะผมคันนี้ ขับง่ายๆเลยครับผม พวงมาลัยนะผมเป็นพวงมาลัยนะผม4ก้านนะเป็นทรงของ Ford เลยเป็นพวงมาลัยหนังแท้มาดูอีกทีครับผม สำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังแท้ของ Ford เลยแต่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมคันนี้ แต่ดังด้วยคันนี้นะผมก็เลขไมล์มาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะผมนี่ผม 50,000 กว่ากิโลนะผมรถปี 2017 นะผมรถเลขไมล์ 50,000 ผมยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะผม มาต่อที่คอนโซลกลางนะผมคอนโซลกลางก็จะออกแบบมาผมเรียบเรียบนะผมง่ายๆนะก็เหมาะกับตัวรถที่เป็นสีดำนะผมนะ ทำให้รถนะผมดูดุนะผมดูน่าใช้มากขึ้นนะคันนี้ก็สังเกตได้เลยว่านะผมจะมีพวกเบอร์โทรนะผมอยู่ตรงนี้แล้ว central lock ก็อยู่ตรงนี้ผม นี่อยู่ตรงนี้ผมข้างบนนะ เซ็นทรัลล็อกปกติจะอยู่พวกอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงแผงประตูผมคนขับก็ ทางฟอร์ดก็ย้ายมาที่ คอนโซลกลางเป็นที่เรียบร้อยนะผมคันนี้ ก็สามารถฟัง นะผมอะไรได้บ้างเรดิโอฟังได้ผมฟังได้เยอะอยู่บลูทูธก็ฟังได้นะคันนี้ผมสำหรับแอร์เป็นแอร์ manual นะมือหมุนเลย นี่ แอร์เย็นเลยนะผมคันนี้ เย็นๆเลยคันนี้นะผมนะพี่นะ สำหรับเกียร์ผมเป็นเกียร์ธรรมดานะ เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed อย่างที่ผมบอกไปผมขึ้นลงได้หมดปกติเลยคันนี้ ก็นะผมประมาณนี้ผมสำหรับเบาะนะมาดูที่เบาะนะผมเบาะเป็นเบาะผ้านะผมนี่เบาะผ้านะก็มีลายลวดลายอยู่ตามของมันนะ สวยๆไปเลยผมเบาะผ้านะ ส่วนเบาะหลังนะผมจะเป็นเบาะหนัง ผมแคบเปิดได้นะผมเบาะหนังนะผมใช้งานง่ายนะผม อันนี้ พื้นที่กว้างพอสมควร ที่พลาดไปไม่ได้ของรถทุกคันนะผมคือเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะผมไป สำหรับนะผมมาดูที่ตัวเครื่องยนต์กันดีกว่าสำหรับเครื่องยนต์เจ้าคันนี้นะผมก็สวยๆไปเลยมีนะผมนี่โช้คมาให้เรียบร้อยแล้วนะผมไม่ต้องมีขาตั้งเลยให้ยุ่งยากนะผมเปิดมาตั้งเลยนะผมมากับเจ้าคันนี้นะก็บอกได้เลยว่าคันนี้นะผมเดิมๆนะผมเดิมๆจากศูนย์เดิมๆจากโรงงานเลยนะผมก็นะผมนี่รอยมงรอยมาร์กนี่มีอยู่ครบทุกที่เลยทุกตำแหน่งเลยนะผมนี่ ไล่ๆตามมานะก็รอยน็อตนะผมไม่มีเลยรอยโครงรอยขันนะผมเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก็ได้นะผมมา รอยน็อตนี่ดูเลยไม่มีรอยขันน็อตเลยนะผมคันนี้รถปี 2017 นะโหถือว่าสวยมากๆผมกับเลขไมล์ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นผมรถปี 2017 แล้วก็ ทั้งภายนอกภายในอ่ะแล้วก็ห้องเครื่องนี่คือแบบกิฟเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
กิฟเลยคันนี้
ยังกริบอยู่เลย
ใช่ดู แผ่นฉนวนกันความร้อนนี่คือเต็มเต็มแผ่นเลยนะผมไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มียับเลยนะ สวยจริงๆคันนี้ผมหายากๆเลยคันนี้นะ สภาพแบบนี้นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมครับว่าราคาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะผมมา เดี๋ยวเรามาสรุปราคานะผม Ford Ranger นะผม All New เครื่อง 2.2 เกียร์ 6 สปีด รถปี 2017 นะผมเครื่องยนต์ดีเซล ผมเปิดราคาไว้เพียง 400,000นะผม 20,000 บาทนะผม 420,000 บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนได้รถคันนี้กิ๊บๆไปเลยนะผมทั้งภายนอกภายในเครื่องยนต์นะผมตามที่ผมให้ดูไปแล้ว เลขไมล์ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง 425,000 บาท คุ้มสุดๆนะผม ก็สำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้ผมสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0996359415 หรืออีกหนึ่งเบอร์นะผม 0996359414 ได้เลยนะผมก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถสวยๆ ราคาโคตรถูกนะผม จากซูโนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ